ทุกคนว่าบนโลกนี้จะมีคนสร้างบ้านที่ไม่มีประตู ไม่มีบันได ไม่มีใครสามารถเข้าไปได้ขึ้นมาไหมคะ มันจะมีจริงเหรอ แล้วเขาจะสร้างขึ้นมาทำไม กระซิบหลอนนอนเต็นท์วันนี้เรามีเรื่องราวของบ้านไร้ประตูแห่งลอนดอนมาเล่าให้ฟังค่ะ เรื่องเริ่มขึ้นที่กลางกรุงลอนดอน มีอาคารแห่งหนึ่งซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางตึกสูงระฟ้าและร้านค้า อาคารแห่งนี้เป็นที่รู้จักในชื่อของบ้านไร้ประตู ซึ่งเป็นอาคารสไตล์วิกตอเรียนที่ไม่มีทางเข้าอย่างที่ควรจะเป็น จุดเริ่มต้นของปริศนานี้ บ้านไร้ประตูตั้งอยู่บนถนนเขตหนึ่งในเขตเคนซิงตัน ย่านที่อยู่อาศัยสุดหรูของลอนดอน ตัวอาคารมีหน้าต่างสวยงาม เรียงตัวเป็นระเบียบ ผนังอิฐแดงสะท้อนกลิ่นอายยุคเก่า แต่สิ่งที่ทำให้ผู้คนงุนงงก็คือ ทำไมมันไม่มีประตูทางเข้าเลย ผู้คนที่เดินผ่านไปมามักหยุดมองด้วยความสงสัย เพราะบ้านหลังนี้เหมือนบ้านทั่วไปทุกประการ ยกเว้นเพียงข้อเดียว คือคุณเข้าไปไม่ได้ มันไม่มีบันได ไม่มีทางเดิน ไม่มีร่องรอยของประตูที่ถูกปิดผนึก เหมือนกับว่าบ้านหลังนี้ถูกสร้างขึ้นมาโดยไม่มีประตูตั้งแต่ต้น แต่ก็มีคนพยายามหาคำตอบ โดยชาวบ้านและนักประวัติศาสตร์ พยายามค้นหาความจริง บางก็เชื่อว่าบ้านถูกสร้างเพื่อจุดประสงค์ลึกลับ บางก็เชื่อว่ามันเป็นเพียงเรื่องของสถาปัตยกรรมที่ผิดพลาด แต่เมื่อลองค้นหาข้อมูลเก่าๆดู กลับพบว่าบ้านหลังนี้เคยมีประตูมาก่อน จากเอกสารยุควิกตอเรียน แสดงให้เห็นภาพของบ้านที่มีทางเข้าเหมือนบ้านอื่นๆ แต่จากหลักฐานที่หลงเหลืออยู่นั้น ดูเหมือนว่าประตูของมันหายไปอย่างไร้ร่องรอย ราวกับว่าไม่เคยมีอยู่จริง อีกทั้งยังมีเรื่องเล่าจากคนเก่าแก่ ชาวบ้านรุ่นเก่ามักเล่าต่อกันถึงตำนานของชายคนหนึ่ง ที่เคยอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ในช่วงศตวรรษที่ 19 ว่ากันว่าเขาเป็นเศรษฐีผู้ลึกลับที่เกี่ยวข้องกับศาสตร์มืด ในคืนหนึ่ง เพื่อนบ้านได้ยินเสียงกรีดร้องจากภายในบ้าน แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วย เมื่อตำรวจมาถึงในตอนเช้า บ้านทั้งหลังกลับถูกปิดตาย ประตูที่เคยมีอยู่กลับหายไป และไม่มีร่องรอยของผู้อยู่อาศัยเลยแม้แต่น้อย ตั้งแต่นั้นมาบ้านก็ยังคงตั้งอยู่เช่นเดิม แต่ไม่มีใครสามารถเข้าไปได้ จากทฤษฎีและความพยายามไขปริศนานี้ นักวิทยาศาสตร์และนักสำรวจพยายามใช้เครื่องมือพิเศษสแกนกำแพง เพื่อดูว่ามีทางเข้าถูกปิดผนึกไว้หรือไม่ แต่กลับไม่พบร่องรอยของการก่อสร้างที่ผิดปกติเลย มันเป็นเหมือนบ้านที่สร้างขึ้นโดยไร้ประตูตั้งแต่แรก ผู้ที่พยายามเข้าใกล้บ้านหลังนี้ในเวลากลางคืน รายงานว่า ได้ยินเสียงกระซิบจากกำแพง บางคนก็อ้างว่าเห็นเงาของชายในชุดวิกตอเรียนเดินวนอยู่ในบ้าน แม้จะไม่มีช่องทางให้ออกมาก็ตาม ปัจจุบันบ้านหลังนี้ยังคงตั้งอยู่ และแม้จะไม่มีคำอธิบายที่แน่ชัด มันก็กลายเป็นหนึ่งในปริศนาที่ท้าทายนักสำรวจและนักล่าผี บางคนเชื่อว่ามันเป็นแค่เรื่องของสถาปัตยกรรม แต่บางคนกลับเชื่อว่ามันคือบ้านที่ถูกดูดเข้าไปอยู่ในมิติอื่น และใครก็ตามที่ได้เข้าไป อาจไม่มีวันได้กลับออกมา เหตุการณ์ลี้ลับที่เกิดขึ้นในบ้านไร้ประตูแห่งนี้ เป็นเพียงเรื่องบังเอิญของสถาปัตยกรรม หรือเป็นสิ่งที่มนุษย์ยังไม่สามารถอธิบายได้กันแน่ แล้วคุณล่ะคะคิดยังไง สามารถแชร์ความคิดเห็นใต้คลิปนี้ และสำหรับใครที่มีประสบการณ์หลอนๆ แปลกๆ หรือเรื่องลี้ลับ สามารถแชร์ประสบการณ์ร่วมกันได้ที่เพจกระซิบหลอนนอนเต็นท์ ขอบคุณที่รับชม สำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ